การตรวจจับตรวจค้นสถานบันเทิงนะคะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะชุดปฏิบัติการพิเศษป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มีการจู่โจมตรวจค้นสถานบันเทิงกลางเมืองสุราษฎร์ธานีลั่งได้รับร้องเรียนค่ะและที่ข่าวไปเจอใครมั่งหน้าคุณกันไหมนะ
อ่า อืม
โดยเรื่องนี้ค่ะนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะท่านก็ได้มีการสั่งการให้ชุดปฏิบัติการพิเศษป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดจังหวัดสุราษฎร์ธานีนำโดยนายปัญญาศักดิ์กังเซงค่ะป้องกันจังหวัดสุราษฎร์ธานีส้นทีกับชุดปฏิบัติการพิเศษประมาณ50นายค่ะเข้าไปจู่โจมตรวจค้นสถานบันเทิงแห่งหนึ่งเลยนะที่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีหลังจากได้รับการร้องเรียนว่ามีการเปิดเกินเวลาและก็ปล่อยให้มีการมั่วสุมยาเสพติดกันค่ะ
อืม ครับจากการตรวจสอบภายในร้านนะครับมีผู้มาใช้บริการประมาณ200คนและขณะที่เข้าตรวจค้นยังมีการแสดงดนตรีจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เจ้าหน้าที่จึงขออนุญาตนะครับนะและก็ข้อตรวจสอบใบอนุญาตและก็พบว่าไม่มีใบอนุญาตเปิดสถานบริการจึงควบคุมตัวผู้จัดการร้านมาสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับใน2ข้อหาคือเปิดสถานบริการโดยไม่รับอนุญาตจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกินเวลาที่กฎหมายกำหนดและก็ขณะที่ตรวจสอบผู้เข้าใช้บริการนะครับไม่พบเด็กที่อายุไม่ถึง20นะเข้ามาใช้บริการไม่พบนะและก็ไม่พบการมั่วสุมครับตามที่มีการร้องเรียนแต่อย่างใดนะครับป้องกันจังหวัดบอกว่าผู้ว่าได้มีนโยบายให้ฝ่ายปกครองกวดขันตรวจสอบสถานบริการร้านอาหารและสถานบันเทิงที่เปิดไม่ถูกต้องตามกฎหมายรวมถึงการป้องกันเด็กเยาวชนไม่ให้เข้ามาใช้บริการนะครับกับปราบปรามการมั่วสุมยาเสพติดโดยไม่มีการเลือกปฏิบัติเพื่อลดปัญหาอาชญากรรมจัดระเบียบสังคมให้มีความมั่นคงปลอดภัยนั่นเองครับ
อืม นะคะอันนี้ก็ถูกไปซ่องคอ5นะเพราะฉะนั้นใครจะเปิดสถานบริการก็ปฏิบัติตามกฎหมายด้วย
แต่ตามข้อร้องเรียนไม่มีนะครับ